อัปเดตสินค้าเข้านะครับ วันที่หกทับเก้าทับหกหก รอบนี้จะมีพวกกล่องอุปกรณ์เข้ามานะครับ แล้วก็กระดิ่งขาคู่ ลูกหมุนถังเรียบ แล้วก็กิ๊บบวกลูกหมุนนะ แต่กล่องอุปกรณ์จริงๆแล้วเราสั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า ทางโรงงาน ทยอยส่งให้นะ อย่างตัวนี้จะเป็นกล่องแบบสองหน้านะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกอ่าช่องใส่พวก อุปกรณ์ตัวเหยื่ออะไรต่างๆนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอ่าที่เก็บเหยื่อปลอมนะครับ มี อ่าโฟมบากไว้ให้เรียบร้อยนะสำหรับซ่อนคมเบ็ดนะ ตัวนี้ก็จะมีหลายสีนะ สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีชมพู สีฟ้าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบขนาดเล็กใส่เก็บเหยื่อเก็บอะไรต่างๆนะครับ เป็นสองหน้าเหมือนกัน ก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับ รุ่นอื่นๆน่าจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกใส่อุปกรณ์จุกจิกนะครับ ลูกหมุนกิ๊บหรือตัวเหยื่อเล็กๆนะ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ เข้ามา เดี๋ยวจะทยอยลงสินค้าเข้าตะกร้าให้นะครับ ก็สนใจตัวไหนก็ลองกดเลือกเอานะครับ อย่างพวกนี้ กี่ช่องเนี่ย สิบสอง ช่อง เก็บพวกลูกหมุน พวกกิ๊บ พวกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็กระดิ่งขาคู่ อันนี้กระดิ่งขาคู่นี่สินค้าหมดไปประมาณ ห้าหก วันละ เดี๋ยวเอาลงตะกร้าให้ เดี๋ยวเปิดตะกร้าให้วันนี้เลยนะครับ ใครที่รออยู่ก็ จิ้มที่ตะกร้าได้เลย ส่วนลูกหมุนรอบนี้เข้ามาประมาณ สองแสนกว่าหรือสามแสนนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์สิบนะครับ เล็กสุดคือเบอร์สิบนะ เบอร์นี้ สำหรับงานสปิวชิงหลิวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ใหญ่สุดจะเป็นเบอร์ สี่ โอ นะ เทียบขนาดกันดูนะครับนี่ เลือกใช้ให้ถูกเบอร์นะครับ เดี๋ยวซื้อไปแล้วจะจะใช้ไม่ถูกงานกันนะครับ ส่วนลูกหมุนบวกกิ๊บก็จะมีทยอยเข้ามาหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าลูกหมุนเกลียวบวกกิ๊บหน้าดินนะครับ หรือว่าลูกหมุนลูกหมุนถังเรียบบวกกิ๊บเหยื่อปลอม กิ๊บก้ามปูต่างๆนะครับ อันนี้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ สนใจสินค้านะครับ ก็พูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ หรือจิ้มในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็ทักแชทนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มทักแชทได้เลยนะครับ